แมวจอมป่วน แมวจอมป่วนนะ เอาเอา เอาเอาออกให้ได้เลย เอา ใส่เองเอาออกเอง นั่น เอาขาดเมิดพี่น้องเอ้ย ดื้อคัก เอา นั่น กัดจนแตกเอา เอา เอา โอ้ยตีแม่วะนะ แมวขี้ดื้อนี่แม่ แล้วกินได้ไหมน่ะไม้ มันเป็นไม้ อ่ะอ่ะ นั่น คิดว่าสิกิน นั่น นั่น โอ้ยแมวขี้ดื้อ เอามาเดี๋ยวมันเสีย เอาของแม่มา เนี่ย ทำเสียหายหมด โอ้ย